นี่แหละรถบรรทุกคุงตัวฉาวในตำนาน ถ้าคุณเคยดู anime หรืออ่านนิยายแนวอิเซไกมาก่อน มีโอกาสสูงมากที่คุณจะเคยเจอปรากฏการณ์สุดแปลกนี้ตัวละครกำลังใช้ชีวิตปกติแล้วโครม โดนรถบรรทุกชน และตื่นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่ในโลกเวทมนต์เต็มไปด้วยดาบเวท และมังกรที่บางตัวก็เป็นมิตรมากเกินไปด้วยซ้ำ แต่ทำไมต้องเป็นรถบรรทุกทุกทีไป มาคลายปริศนาแห่งมุกสุดฮานี้กันเถอะ อย่างแรกมันสะดวก การให้ตัวละครโดนรถชนคือวิธีง่ายรวดเร็วไม่ซับซ้อนในการพาตัวละครจากโลกธรรมดาไปสู่โลกแฟนตาซี ไม่ต้องใช้เครื่องจักรแปลกๆ ไม่ต้องมีประตูมิติหรือพิธีกรรมลึกลับโบราณ แค่โชคร้ายโดนรถพุ่งเข้าชนปุ๊บ เปลี่ยนโลกทันที อย่างที่สองมันกลายเป็นมีมไปแล้ว นิยายแนวอิเซไกยุคแรกๆ เริ่มใช้สูตรนี้ก่อนแล้วแฟนๆ ก็อดขำไม่ได้กับความเรียบง่ายแต่ฮาของมัน จนกลายเป็นไวรัล และมีคนตั้งฉายาให้ว่าทรัคคุง หรือรถบรรทุกคุงยมทูตสี่ล้อ ผู้พาตัวละครไปผจญภัย แล้วจริงๆ รถบรรทุกคุงคืออะไร โชคชะตา แท็กซี่จากจักรวาล ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่สิ่งที่รู้แน่ๆ ก็คือ เมื่อไฟหน้ารถบรรทุกส่องมาเมื่อไหร่ การผจญภัยบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น